สวีดัส สวัสดีค่ะ แม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว
แม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว สวีดัสสวัสดีกันอีกแล้วค่ะ มาเดินป่ากันอีกแล้ว แม่จ๋าก็จะพาเข้าแต่ป่านี่แหละ <laughs> เอ้ย แม่จ๋าจะพาเข้าแต่ป่า น้ำแข็งเกราะ น้ำแข็งเกราะนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นในโซนอีกนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ ของบริเวณหมู่บ้านที่แม่จ๋าอยู่ในบริเวณรอบๆ ที่จะเป็นประมาณว่าป่าที่เขาจะอนุรักษ์ไว้แล้วก็ทำไว้ให้เรามาเดินนะคะ ชมบรรยากาศชมธรรมชาตินะคะ ก็ส่วนมากเขาก็จะไม่ได้ทำเป็นแบบอะไรที่สวยงามหรือตกแต่งประดับประดาอะไรมากมายนะคะ เพื่อที่จะได้แบบสัมผัสกับธรรมชาติจริงๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลำธารธรรมชาติ ลำธารธรรมชาตินะคะ ต้นไม้กิ่งไม้อะไรที่มันล้มก็คือเขาก็จะประมาณว่าเก็บบ้างบางส่วนแล้วก็จะปล่อยมันไว้ให้เป็นเหมือนแบบธรรมชาตินะคะ ก็จะได้สัมผัสกับธรรมชาติจริงๆนะคะ ในโซนนี้ก็จะเป็นในอีกส่วนหนึ่งนะคะ ในอีกด้านทางด้านหนึ่งของที่แม่จ๋าอยู่นะคะ น้ำมันก็จะมาไหลมาจากตามป่าตามอะไรหลายที่ แล้วช่วงนี้ก็เป็นเพราะว่าน้ำก็ฝนตกนะคะ ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะ น้ำก็ค่อนข้างจะมีสีไม่ค่อยใสเท่าไหร่เนาะนะคะ เราก็มาชมบรรยากาศกันนะคะ กับธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติจริงๆนะคะ ก็เดิน ก็ประมาณนี้แหละค่ะ คนที่นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้บรรยากาศสดใสมากเลย ดูสีท้องฟ้าทุกคน สีท้องฟ้า ตรงลานกว้างตรงนี้เขาก็จะเป็นที่เลี้ยงสัตว์นะคะ ก็กั้นไว้เนี่ย มีลวดขึงไว้ก็คือในวันน่ะ นู่นมีม้านะคะ มันก็เป็นแบบคอกม้า ฮอช มันก็เป็นคอกม้า แล้วก็เดี๋ยวบางช่วงอากาศดีๆ เขาก็จะปล่อยม้า มันก็จะเดินได้ทั่ว แล้วเขาก็จะมีเหมือนลวดไฟฟ้าเนาะไว้ให้ โอ้ ดูนี่ <laughs> อันนี้คือต้นไม้ล้มนะทุกคน เดี๋ยวล้มแบบถอนรากถอนโคนอะ เนี่ย ที่เห็นตั้งอยู่นั้นคือรากที่มัน คือตอนแรกมันจะอยู่ประมาณอย่างเงี้ย แล้วต้นไม้อะ มันก็ล้มมันก็งัดรากขึ้นไปตั้งขึ้นแบบนี้ <laughs> ก็ดูเป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งเลยนะแต่ที่บ้านเรา อันนี้ถ้าเป็นบ้านเรานี่ก็เอาธูปมาจุด จุดธูปดอกไม้พวงมาลัยกันเพียบเลยนะเนี่ย เป็นหัวพญานาค <laughs> นะคะทุกคน เป็นหัวพญานาคอะไรอะไรกันอะหัวพญานาคหลายเศียรอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็นะคะ จะมีดอกไม้ธูปเทียน <laughs> นะคะแล้วก็ล้มนะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เนี่ยดู ถ้าเป็นบ้านเราก็นะคะ พญานาคเจ็ดเศียรอะไรก็ว่ากันไป เนี่ยค่ะ <laughs> นะคะ แม่จ๋ามากับไกด์แม่จ๋าวันเนี้ย ไกด์ He very cry and he lovely. Where we go? This way. เราจะขึ้นบันไดแล้วนะทีนี้ ถึงเวลาของการหอบอีกแล้ว <laughs> ก็จะขึ้นเนินไป เนินนี้นะคะ ป่านี้ตอนช่วงสปริงของช่วงสปริงอ่ะ มันจะมีดอกอะไรนะ เดี๋ยวแม่จ๋านึกชื่อไม่ออกตอนนี้ ที่มันจะเป็นคู่แฝดของแลมสลอยอ่ะ ของกระเทียมป่าน่ะ ขึ้นเต็มเลยนะคะตอนช่วงสปริงนะ Did you remember name about that flower we see here before? เหนื่อยแล้วหอบแล้ว
Animal? No.
นึกชื่อไม่ออก นึกชื่อไม่ออก นะคะ ก็จะดูแห้งๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าสปริงก็เขียวขจีสวยงาม เนี่ยที่แม่จ๋าบอกเนี่ย บนเนี้ย พื้นดินเนี้ย พอหน้าสปริงก็จะมีดอกไม้ชนิดหนึ่งขึ้นเต็ม มันจะเหมือนกับ มันจะเป็นคู่แฝดของแลมสลอย รังนก ต้นไม้ก็ต้นสูงๆ เดี๋ยวจะให้คุณสาไปยืนแล้วแม่จ๋าจะให้ดูว่ามันสูงแค่ไหน Can you go stand there? I want to see how high. เหนื่อยมาก เนี่ยบริเวณเนี้ย ใช่ทั้งหมด นี่ แม่จ๋าให้ดูว่าความสูงของต้นไม้นะทุกคน เดี๋ยวนะ นี่นะ ความสูงของต้นไม้ สูงมากนะคะ โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แม่จ๋าก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า เจอกันในคลิปหน้าจ้า คลิปนี้แม่จ๋าขอตัวลาไปก่อน หอบแฮกๆ